ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดสุขุทุกคนสมองสบอน บ่ว่าพังไทยและพังลาว FC ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง มื้อนี้พ่อก็ช่องแม่บ่าวรุ่งมื้อนี้ แม่บ่าวรุ่งลงมานากับแม่ตามื้อนี้ มาเลาะเบิ่งสวนมัน หาเลาะเบิ่ง ทุ่งเบิ่งเถียงนี่แหละว่ามันเป็นจั่งใด ปวกกินซำใด หาเลาะเบิ่ง ในเมื่ออยู่คนเดียวก็ต้องเลาะคนเดียว FC ทุกท่าน บางทีเขาว่า แม่บ่าวรุ่งสิกลับคืนเมือหาผัวบ่ บ่ต้องคิดได้เรื่องนั้น แม่บ่าวรุ่งตัดสินใจได้แล้ว แม่บ่าวรุ่งว่าบ่กลับ มีแต่สิหาเงิน ได้เงินมาสิ เฮ็ดเฮือนสู่ลูกอยู่ อยู่กับลูกยังมีความสุขกว่าอยู่กับผัว อยู่กับผัวน่ะ บางทีเขาฆ่าเขาตีกับ มนอยู่ ในเมื่อมนอยู่บ่ได้คือแนวนี้เขาไปเลย แล้วแต่ปล่อยตามใจโลด บ่ต้องคิดก็ได้
พี่น้อง
แม่น
พาแม่บ่าวรุ่งลงมาเลาะ เลาะเบิ่งสวนมัน แล้วก็เลาะเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนา
แม่น
พี่น้องเอ้ย
สวนมันแล้วก็ทุ่งไฮ่ทุ่งนา
เฮาก็ยังบ่มีเวลามา ตักเลยนะ
แม่น
พี่น้องว่าให้แม่บ่าวรุ่งมาอยู่
แม่น
อยู่จังได๋ เถียงกะ
โอ้
เถียงกะจะเซแล้วปวกกินน่ะ
เถียงกะจนเซ
เอาผู้เจ้า
เสาขาดแล้วพุ้น เสาก็ขาดเสาหนึ่ง
แม่น
เบิ่ง
ผู้เจ้าบ่
จนเอ็นจนดอกเบิด ปวกกินเบิด โอ้ย ผ้าเถียงกะ ทางนั้นแฮงบ่มีฮอดผ้า
แม่น สิมาอยู่จังได๋พี่น้อง ฟืนไฟน้ำในก็บ่มี
โอ้
<coughs> น้ำในสิใช้ก็บ่มี ฟืนไฟ
ปูกระปางเนี่ย
ไกลเอื้อยไกลน้องอีก
แม่น
ตั้งแต่นี่ขึ้นไปก็พุ้น
โอ้
ใกล้ๆน่ะ
ว่าไกลๆ ปูน ไปบนบ้านกับไปแม่บ้านพุ้น
แม่น
ไกลๆ มีแต่น้ำหนองแล้วกันอยู่กัน
แม่น น้ำหนองก็สิ
น้ำหนองก็สิเฮิงบ่ได้ มันขุ่นบ่แห้งแล้ว
น้ำหนองก็ขุ่นน่ะ
ถ้ามาใช้ก็ใช้บ่ได้ ถ้ามากินก็กินบ่ได้
แม่น
อาบก็ส่ำควายแมบมันแหละ
แม่น ก็สิ
แม่น
อยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันก็ว่าแล้วก็ อิงใส่เฮาบ่มีลูกมีผัวหั่นแหละพี่น้อง
แม่น
มาอยู่ก็ได้ มันก็บ่เป็นตาอยู่ตาเซา
บ่มีก็บ่เป็นหยังถ้ามันดีนะ ถ้าเถียงดี ถ้ามันใกล้ ว่าพื้นถ้ามันอยู่นำกันหลายคน
แม่น
ถ้าลูกอยู่ ลูกผัด คือลูกผัดเขาอยากไปหาเงินหาคำ คืออันนี้แหละ ยังบ่ทันมีหยัง
แม่น มันอยู่ไกลเอื้อยไกลน้อง พาเพิ่นลงมาเลาะเที่ยวพี่น้องเอ้ย
แม่น
ลงมาเล่น
ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ฝากเงินมาให้ ก็ขอบบุญหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง
แม่น
เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้ส่วงให้เซาบ่ ให้อยู่ดีมีแฮง หน้าที่การงานก็ให้ราบรื่น หาเงิน เงินไหลนองทองไหลเข้า เต็มกระเป๋าทุกอย่าง
แม่น ขอบคุณป้าหลายๆ เด้อ แล้วก็คุณแม่หลาย
ใหญ่หลายๆ ที่ฝากเงินมาให้ลูกให้หลานก็อยู่ดีมีแฮง
แม่น
แม่น
บ่ให้คิดกะยาว่า แม่น อันแม่บ่าวรุ่ง
บ่ให้คิดกะยา แม่บ่าวรุ่ง
คืนเมือหาผัว
แม่บ่าวรุ่งบ่คืนแล้ว
แม่น เพิ่นบ่คืนแล้วเพิ่นว่า
แม่น แม่บ่าวรุ่งเป็นคนแบบนี้ ถ้าไปทางใดต้องไปให้สุด บ่ต้องกลับคืน
แม่น บางคนนั่นที่บ่เข้าใจผัด
แม่น
ว่าย้านเพิ่นกลับ
ที่อยู่นำกันก็บ่แม่นว่าสิคือแต่อยู่กับผัว คือจะเป็นเฮือนเป็นซาน ในเมื่อมันเป็นแบบนี้เลย
แม่น
เฮาหามาหมู่หาไป แล้วมันได้มีสิได้จักเทื่อบาดนี้
แม่น มันก็อยู่กันไปบ่รอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่ว่า
เมื่อเฮาหามาได้แล้ว มันมี เขาผัดมีผู้ใหม่ เขาก็หาไปให้ผู้ใหม่ใช้ เฮาก็บ่ได้จักเทื่อแล้ว ก็เลยว่า เออ เปลี่ยนใจซะ ปิดตัวนั้นบ่ต้องต่อไปว่ะ
แม่น
เดินทางทางใหม่ อยู่กับลูกนี่แหละ
ก็สิสู้ต่อไปพี่น้อง ป้าใจดีหรือว่าแม่ใหญ่ใจดีหรือว่า FC ทุกท่านเนาะ FC ทุกผู้ทุกคน
แม่น
ที่บ่เข้าใจเนาะ ก็เป็นห่วง
คือผู้บ่เข้าใจก็
แม่น
แม่บ่าวรุ่งขอตอบว่า
แม่น
บ่กลับคืน
บ่กลับคืนแล้วเพิ่นว่า
แม่น
ก็รอดูรอชมไปหั่นแหละพี่น้อง
แม่น
แม่น ว่าสิจริงหรือบ่จริงเนาะ
ในเมื่อเฮาเฮ็ดมาส่ำนั้น หมู่บ่เห็นความดีแล้วก็อย่า
แม่น เพิ่นก็สิพยายามสู้ สู้ไป แม่น เพิ่นว่า สู้อีก ลุก ว่าแล้วก็ล้มแล้วต้องลุกใหม่พี่น้อง
แม่น
ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่พี่น้อง
แม่น ในเมื่อใจเฮาบ่ทันขาด เฮายังหาได้อยู่ส่ำนี้นะ
แม่น
เฮายังมีชีวิตอยู่ ถ้าเฮาบ่มีชีวิตยังว่าเฮาหาบ่ได้
แม่น แต่ว่า ลูกน่ะก็แล้วแต่เขา
แม่น ลูกกับเขาใหญ่แล้วเขาอยากอยู่ใช้กระยาเขา
แม่น
คือผู้ใหญ่นะเขาก็อยู่น้ำแม่อยู่แล้วผู้ใหญ่นะ
แม่นลูกสาวน่ะเพิ่นก็อยู่นำแม่นี่แหละ แต่ว่าช่วงว่างหันเพิ่นก็ไปหาเงินก็ไปนำกันกับแม่
แม่น ไปนำกันมา <coughs> นำกัน
แม่น แต่ว่าช่วงนี้คือบ่เห็นเพิ่นเมื่อเฮ็ดเวียกนั่นแหละ
แม่น
กะเกียมแจกอันน้องอันของย่าเพิ่นเนาะน้องชายย่าเพิ่น
แม่น
กะน้องชายย่าเพิ่นก็เป็นอ้ายของพ่อตานั่นแหละพี่น้อง
แม่น
เพิ่นก็เป็นไผเขาเนาะเพิ่นก็ต้องได้ไปซอยเวียก
แม่ก็บ่ได้ให้ถิ่มทั้งนั้นทั้งนี้แม่ก็ให้เบิ่งเบิดกูทาง
แม่น
บ่ได้ว่าสิให้เบิ่งทางเดียว
แม่น
ทั้งปู่ทั้งย่าก็เบิ่งทั้งพ่อทั้งแม่ก็เบิ่งส่ำกัน
แม่น
แม่ผัวก็ส่ำแม่เมียแม่เมียก็ส่ำแม่ผัว
แม่น แต่ว่าแล้วหันเพิ่นก็สิมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าคันมีหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นก็สิมาอยู่พี่แล้วคันถ้ายังบ่มีเพิ่นก็สิปรับตัวไปหาเงินใหม่พี่น้อง
แม่น
ไปแล้วทำละทำงานอยู่กรุงเทพฯแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตั้งหลักใหม่
แม่น
เฮ็ดแนวใดแล้วมันเป็นแหละ แนวใดก็ฝากให้คุณป้าแล้วก็คุณยายแล้วก็ FC ทุกท่านเนาะ
แม่น
ให้รับรู้รับทราบหั้นนะ
แม่น
ว่าแม่บ่าวรุ่งเพิ่นบ่เปลี่ยนใจแล้ว
แม่น
<coughs> เพิ่นสิขอสู้ต่อไป
แม่น
หากแต่ว่าแม่ตาสิรับประกันบ่แม่ตาก็บ่รับประกันแต่ก็ถ้าดูถ้าชมไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าเบิ่งถ้าชมไปในคลิป ถ้าเพิ่นกลับพี่น้องก็สิฮู้นะ
แม่น
ถ้าเพิ่นอยู่พี่น้องก็สิฮู้
แม่น
เพราะว่าแม่ตาก็ถ่ายคลิปอยู่คู่มื้อคู่มื้อพี่น้อง
แม่น
พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนคุณยายคุณตาก็สิฮู้ก็สิได้เห็นเนาะถ้าคนใดผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปแม่ตาก็อาจสิเห็น
แม่น
ว่าเพิ่นอยู่นำอยู่นี้หรือว่าเพิ่นเมื่ออยู่นำผัวเพิ่นก็
แม่น
ก็สิฮู้นะพี่น้อง
แม่บ่าวรุ่งคิดเพราะแล้วว่า ขนาดพ่อแม่เลี้ยงมาแต่น้อยเท่าใหญ่เพิ่นก็ยังปาเพิ่นไปได้
แม่น
อันนี้ผัวเฮาก็เห็นนำกันมั่งบ่เฮิงจะใหญ่แล้วจึงเห็นกัน ยังสิคิดกว่าพ่อแม่ นี่ก็เป็นไปบ่ได้
แม่น
เพราะว่าไปเพื่อหยังเพื่อลูกซื่อๆตะกี้ลูกบ่ทันใหญ่เพิ่นอยากไปเพิ่นอยากเมื่ออยู่พุ่นก็เมื่อปลุกเพิ่นก็เมื่อว่ะ
แม่น
ลูกบ่ทันใหญ่บ่ว่าเพิ่นสิเป็นแนวนี้ถ้าเป็นแนวนี้เฮาก็ถอนโตมา
แม่นมาตั้งหลักใหม่พี่น้อง
แม่น
มาสู้ใหม่
แม่น
ถ้าเฮามี
พ่อแม่เฮายังบ่เคยฆ่าเคยตี
แม่นเฮามีหม่องอยู่หม่องเซาเฮาก็
แม่น
สิไปหาเงินหาคำต่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
พอได้มา ຕໍ່ເຕີມແຫຼະ ຫຼືວ່າມາສູ່ຄອບສູ່ຄົວ ສູ້ຊີວິດຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ຄັນເຮົາບໍ່ຫາກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານເຮົານີ້ມັນຫາຍາກ ຫາເງິນ.
ແມ່ນ.
ທີ່ນາມີ ພີ່ປ້ານ້າອາວ ເອີ ນາແມ່ບ່າວລຸງກໍມີ ມີນີ້ນາເພິ່ນກໍສ່ຳເຫັນນີ້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າເຮົາເຮັດນາກິນເຂົ້າ ຂາຍກໍພັດບໍ່ພໍໄດ້ລົງທຶນເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ຂາຍກໍບໍ່ພໍໄດ້ຫຼາຍ. ແມ່ນ. ຄັນຖ້າວ່າເຮົາໄປຫາພັດພໍໄດ້ຕື່ມກັນຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ກະ
ພໍໄດ້ລົດລາງຂີ່ ພໍໄດ້ງົວຄວາຍລ້ຽງແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ງົວຄວາຍກໍຍັງບໍ່ມີ ລົດລາງກໍຍັງບໍ່ມີ.
ແມ່ນ ລົດຈັກຊິຂີ່ໄປກໍບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ. ລາງເທື່ອໄປບ້ານລຸງບອຍກໍ ຖ້ານ້ອງວ່າງບໍ່ໄດ້ຈັ່ງໄດ້ໄປ ນ້ອງວ່າງ ບໍ່ວ່າງກໍບໍ່ໄດ້ໄປ.
ແມ່ນ. ແມ່ຕາກໍພັດມີລົດກໍສ່ຳບໍ່ມີ ລູກໄປໂຮງຮຽນ.
ແມ່ນ.
ມີຄັນໜຶ່ງຢູ່ເຮືອນ ກໍຄັນພໍ່ຕາໄປວຽກແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ໄປຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າກໍອີງໃສ່ຍານພາຫະນະຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ພໍບໍ່ຫຼາຍກໍພໍໄດ້ອັນມີລົດຈັກຂີ່ຄືໝູ່ ແລ້ວກໍມີເຮືອນຢູ່ເນາະ ກໍຍັງໄຄຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຄັນເຮົາຊິຍ່າງໄປກໍມັນໄກ ໄປກໍ
ແມ່ນ.
ພັດຍ່າງບໍ່ຮອດນະ. <coughs> ນັ້ນແຫຼະ ກໍສູ້ໆໄປຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນກໍຊິຢູ່ນຳແມ່ຕາແຫຼະໄປກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ຈົນກວ່າຊິມີໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາພີ່ນ້ອງ. ແມ່ຕາບໍ່ໃຫ້ຢູ່ ບໍ່ໃຫ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ເຈັບມົກເຈັບໃຈສ່ຳຂອງຕົວເອງ ເພິ່ນກໍໄດ້.
ແມ່ນ.
ກໍຢາກໄດ້ເປັນຂອງຕົວເອງແດ່ ເພາະວ່າລູກເຂີຍລູກສາວເນາະ ມາຢູ່ນຳຫັ້ນນະ.
ລູກເຂີຍລູກສາວກໍມີແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ມາຢູ່ນຳກັນມັນກໍຫຼາຍຄົນ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ເປັນເຮືອນເຈົ້າຂອງ ຍັງໄຄແນ່ເນາະ ກໍຢ່າມັນເຮືອນເຈົ້າຂອງ.
ແມ່ນ. ແຕ່ວ່າເຂົ້ານ້ຳຂອງກິນກະກິນນຳແມ່ຕາຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າແມ່ຕາເຮັດນາເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນກໍມາກິນຢູ່ນີ້ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍໄດ້ເບິ່ງໄດ້ແຍງກັນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ແນວໃດກະຝາກໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຫຼືວ່າອັນປ້າ ຄຸນປ້າຄຸນຍາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ທົບທວນຄືນຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ອັນໄດ້ຍິນແຕ່ຄຳເວົ້າ ເຮົາບໍ່ເຫັນກັບຕາເນາະ ກໍຢ່າພາໄປເຊື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ແນວໃດກໍໄດ້ ຄັນຖ້າເຫັນແມ່ບ່າວລຸງກັບເມືອຈັ່ງເຊື່ອ.
ແມ່ນ.
ຄັນຖ້າບໍ່ເຫັນແມ່ບ່າວລຸງກັບເມືອ ແມ່ບ່າວລຸງຢູ່ນຳແມ່ຕາຢູ່ນີ້ກໍສະແດງວ່າເພິ່ນບໍ່ເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ແນວໃດກໍຖ້າລຸ້ນຖ້າຊົມໄປຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນວໃດກໍໄດ້ ຝາກໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ແຍງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນວໃດກໍໄດ້.
ແມ່ນ.
ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ຕາຂໍລາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມກົດເຂົ້າມາຮັບດູຮັບຊົມຫຼາຍໆແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍມີແມ່ບ່າວລຸງມີລາຍໄດ້ເຂົ້າໃຊ້ອັນສ້າງຄອບຄົວໃໝ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ສ້າງເຮັດເຮືອນນ້ອຍ ເຮືອນຍາວຢູ່ນະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ພໍໄດ້ຄ່າບັດເຕີມງອກເຕີມເງິນໃຊ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ເດີຈ້າ.